Tiger Kingdom ค่ะวันนี้
เดี๋ยวจะให้พี่จอร์จมาทำโฆษณา
เออดีค่ะดีค่ะ
บอกบอกพี่จอร์จหน่อยนะ
ได้ค่ะ
มีเวลามามาเชียงใหม่หน่อย
มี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 
แล้วจะมาไหมเนี่ย
มามามา
จะมากราบหลวงปู่อยู่ใช่ไหม
มามามาให้นั่งมาเลยค่ะ ตะไคร่ระวัง
เอาตรงไหนพี่ลม ดูไหนก่อน
เดี๋ยวพาเดินไปครับ
<laughs>
ไปหน้ากรงใจแอนก่อนก็ได้ครับ
เออ
แต่ว่าเราเข้าไปโซนนู้นก็ได้ครับ
ใจแอนใจแอน เปิ้ลเปิ้ลไม่ละลายไขมันเหรอเปิ้ล
เสือโคร่งนะครับอายุเจ็ดปีกว่านะครับ
เปิ้ลไม่ละลายไขมันเหรอเปิ้ล
ครับเจ็ดปีกว่านี้ชื่อน้องบวยกับน้องแบงค์นะครับโดยปกติเนี่ยเสือนะครับจะอ่านิสัยจะเปลี่ยนอายุสามปีกว่าแต่ที่นี่ไม่เปลี่ยนครับ
<laughs>
อ่าเดี๋ยวมันเป็นแววตาเป็นมิตรน่ารักครับขี้อ้อนครับผม
ไอไอตัวคราวคราวที่แล้วที่เราเข้าไปกรงเนี้ย
เนี่ยครับนี่น้องแบงค์นะครับสีเข้มนะครับ
ครูบาเคยเข้ามายังสวนเนี้ยยัง
น้องแบงค์
เคยเข้ามายัง
ครั้งแรกนะ
เหรอเนี่ยสนใจไหมคะกรงเนี้ย
เล่นได้ได้
กรงเนี้ยกรงเนี้ย
จับเล่นนะ
ค่ะ คราวที่แล้วหนูก็มากรงเนี้ยกับเปิ้ลเข้าไปข้างในอ่ะ
ครับนี่น้องแบงค์เดินมาหาแล้วครับผม อ่านี่ชื่อน้องแบงค์จะเดินมาทักทายครับ
นะน้องแบงค์น้องแบงค์
ครับนิสัยน่ารักครับขี้อ้อนครับ
กี่ปีแล้วคะเนี่ยกี่ขวบละกี่ขวบละ
ตอนนี้เจ็ดขวบกว่าครับผม
เจ็ดขวบเจ็ดขวบ
ครับเจ็ดขวบกว่าน้องแบงค์
แบงค์แบงค์
ฝั่งนู้นเป็นน้องบวยครับ
<laughs>
อ่าบวยกับแบงค์ครับผม
อ้าวอันนี้อินอินอันนี้น้องอิน
อันนี้จะเป็น ครับ
อันนี้น้องอิน
เสือโคร่งของเราครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะครับ
เนี่ยเนี่ยไปหาน้องแบงค์แล้ว
อิ่มเลยค่ะ
น้องแบงค์เหรอไปละ
ถ้าตัวเล็กที่สุดของที่นี่ก็เพิ่งคลอดใหม่เดี๋ยวผมพาไปดูห้อง ซี ซี ที วี ครับมันจะมีแต่ว่าดูที่ห้องอยู่กับแม่นี่ไม่ได้ครับแม่เขาห่วงครับแต่เราดูไปดูกล้องได้ครับ
ไกลๆนะ
ครับผมดูกล้องที่
อ๋อที่มันออกเมื่อวานใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
อ้าว เออเอย
อันนี้
เข้าไปเล่นเสือตัวนี้หน่อย
<laughs> ไปน้องไปชิต้าน้องชิต้า
อันนี้จะเป็นกรงนอนของเสือนะครับหลวงปู่ครับถ้าตอนเย็นผมจะเก็บมานอนที่นี่ครับ
เดี๋ยวค่อยเข้ากรงเสือ
ให้อาหารที่นี่เลยครับแล้วตอนเช้าเราค่อยปล่อยออกไปครับ
ถ้าเร่งก็จะเอาให้มันได้ภายในสิ้นเดือน
ตัวเนี้ยเลย
ครับนี่คือกรงนอนของเขาครับ
ตัวเนี้ย
ครับอันนี้ตอนเย็นนี่ผมจะเก็บประมาณสักห้าโมงจะเก็บไว้ตรงกรงนี้ครับ
กี่ตัวเขาอยู่เนี่ย
น่าจะใจเช้า
ตัวครับ มีสองตัว ครับผมมีสองตัวครับ
คุณดีมาเหรอ
อันนี้น้องทันเดอร์นะครับเป็นน้องทันเดอร์ที่เสือขาวนะครับ
เฮ้ย
อันนี้มาจากแคนาดาครับผมได้ห้าปีกว่า ช่วง
ยังเหลือยังเหลือตัวเดียว
อ่ามันมีตัวเดียวครับตัวนี้ครับแต่ว่าเรามีเสือขาวเยอะอยู่ครับอยู่ด้านหลังครับกับด้านหน้าก็มีที่เราบริการลูกค้า
ทันเดอร์
แต่ตัวนี้เราจะเข้าไปสัมผัสมันไม่ได้เพราะมันมาโตแล้วครับผมแต่ว่าเราจะโชว์ให้ลูกค้าประมาณสักอ่าเราเปิดอ่ากิจการนี้ประมาณสักสี่โมงเย็นเราจะโชว์ทุกวันครับ ตัวไหนนะ
มัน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 เข้าไปในบ้านละ
อาย
ทันเดอร์หายไปแล้ว หายครับ
ทันเดอร์ไม่ยอมโชว์ตัวเลยอ่ะ
นี่ดูตัวนี้แทน
ทันเดอร์บอกโควิดอยู่โควิดอยู่
ตัวนี้เชื่องจับหัวก็ได้
แมวตัวนี้เชื่องนะลูกเลย
รูปได้ ส่วนด้านหลังในไทยจะเป็นเสือนำเข้าจากต่างประเทศครับเสือสวยงามครับหลวงปู่ครับเสือสวยงามครับเป็น
เสือสวยงาม
พันธุ์ที่หายากเสือสโนนะครับ
เสือดาวเสือดาวมีเสือดาวด้วย
ที่มีรูปๆแถวๆนี้ครับจะอยู่ด้านหลัง
พาเดินได้ไหมลูก
เราส่องส่องดู
พาเข้าได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับสะดวกคือเดินสะดวกได้นะครับ
หลวงปู่แข็งแรงหลวงปู่ต้องเดินแล้วค่ะหลวงปู่
จะเดินดูเสือหายากไหมครับ
นั่งมอง
อ๋อ
เออเข้าไปข้างในอ่ะ ตรงนี้มันมองไม่เห็นหลวงปู่ ต้องผ่านประตูเข้าไป ค่ะ
รถเข้าไม่ได้
เดินไปเอารถเข็นมาเร็วไปเอารถเข็นมา ไปให้ใครวิ่งไปเอารถเข็นหน่อย
ไปเอามาให้ครับ
ค่ะค่ะค่ะ ตรงประตูอะ
เนี่ยมีสิงโตตัว
ทันเดอร์
ทันเดอร์ใช่เหรอ
ใช่นี่ไงประตูมันเปิดไง
อ๋อ อ๋อต้นแย่มือแล้วทันเดอร์ทันเดอร์สวยเชียวเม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 ียวมาจริงๆเลยนึกว่าจะให้อาหาร
โอ้เรียก
เมียวเมียวเมียวเรียกเมียวได้ คุณยายเจ็ดสิบค่ะ น่าจะอร่อยอะ
ลอยขนาดนี้
ฮะเหรอโอ้ยแม่เคยเห็นนะ
เคยเห็นอะไรมันคาบหัวเราผิด
เหรอโอ้แม่โดนมาแล้วเสือคาบหัวเนี่ยรอดมาได้
อาจารย์อ่ะ
นี่
มานี่แล้วมาแต่ว่าเขาไม่กัดคืออธิษฐานตายก็คิดว่าฝัน
อืม
แล้วอธิษฐานถ้าจริงแล้วให้ฝากรอยแต่แม่อ้วนน่ะแม่อ้วนน่ะลูกศิษย์อาจารย์โออ่ะ
อืมอืม
เขาบอกเขายังไม่หลับเลยได้ยินเสียงสู
มาละมาละดูหนัดดูหนัดอันนี้มาเจอตัวจริงเลยอ่ะอันนั้นเจอในฝันอ่ะ
ครับ
ไม่อร่อยแล้ว
แล้วก็ว่าอธิษฐานยก
ไม่ได้หรอกลูก หลวงปู่ต้องเดินน่ะพี่ว่า
เดินข้ามก่อนไงหลวงปู่คะหลวงปู่นิมนต์ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราแป๊บนึง
หลวงปู่มา เดินนิดนึงค่ะเดินนิดนึงเดี๋ยวเอารถไปตรงนู้นแม่เอารถไปรอตรงนู้นเลยเดินนิดนึงเดินนิดนึง เออข้ามข้ามไปก่อน หลวงปู่ไม่เดินลูกศิษย์ก็ไม่ได้ดูเสือสิหลวงปู่ต้องเดินอู้นำหน้าลูกศิษย์ <laughs> อาศัยบารมีหลวงปู่ดูเสือนะเนี่ย
ตอนนั้นไปเที่ยว
ฝั่งฝั่งนี้จะเป็นเสือสวยงามค่ะนี่เสือสวยงาม
โชว์ทุกวันนะครับ
นี่ Thunder Thunder
มันหลบมันหลบไปข้างในครับ
เข้าเนี่ยเหรอ
มันไงมันออกมาแล้ว
ก็แลไม่น่ากลัวนะ
เฮ้ยมันอยู่ในกรง
เสือยกหางนะครับเราต้องหลบนะครับเพราะว่า
<laughs>
แต่เมื่อวานเรา
เมื่อวานเนี่ยน่ากลัว
เสือยกหางครับ
ดุดุตัวใหญ่แล้วก็แก่แล้ว
หันหลังระวังให้ดี
อันนั้นมันครึ่งบ่าแล้วนะครับตรงนั้นอ่ะ
อืม
เสีย
เสียงแค่มันโห่งทีนี่แบบ
อ๋อที่แม่
ในส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็นเสือสีทองพันธุ์ที่หายากนะครับเสือนี่นะครับ
<laughs> ที่แม่แตงใช่อ่ะที่แม่แตง
เนี่ยมันเฉยๆนี่ก็แลไม่น่ากลัวนะไม่ดุ
ตัวนี้ซันนี่นะครับไม่ใช่เสือโคร่งธรรมดานะครับหลวงปู่ครับเสือทองเสือสีทองนะครับเสือสวยงามนะครับ ชื่อน้องวารีนะครับ
ครูบาสนใจไหมหนวดเสือเดี๋ยวขอให้เอาไหมหนวดเสือหนวดเสือเอาไหม
ตัวผู้กับตัวเมียตัวผู้อยู่ฝั่งโน้นครับ
นี่คนนี้ได้แล้วมั้งหนวดเสือถวายท่านยัง
ฮะ
นี่หนวด
สงสัยของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว request ให้
เสือเขี้ยวด้วยนะ เขี้ยวด้วยนะ
เกี่ยวในยากต้องรอต้องรอเสียชีวิต
<laughs> มีนี่ไอ้ที่มันตั้งตายไปไงไว้ไหนแล้ว อ๋อสตาร์ฟไว้
ต้องถามอาซอกัน
สตาร์ฟไว้สตาร์ฟไว้
สวยครับตัวเมียนะครับนี่ตัวเมียลักษณะของตัวเมียเนี่ยจะตัวเล็กกว่าตัวผู้ครับ นี่ชื่อน้องแมงมีเลียครับ
กลิ่นหอมมากเลยค่ะเสือ
น้องแมงมีเลีย อันนี้เป็นเสือที่เราเพาะที่นี่ครับผมครับ ครับผมเสือโคร่งของเราเอง
ถ่ายไม่ได้
ปีนึงจะได้สักกี่ตัวเนี่ย
อ่าผมจะมีการผสมพันธุ์ในปีละผมทุกครั้งผมจะผสมปีละสองสองครั้งครับผม
สองครั้งได้กี่ตัว
ครับ อ่าประมาณที่มันคลอดในหนึ่งถึงหนึ่งถึงหกตัวแต่ส่วนมากนี้ข้อสุดท้ายในหนึ่งตัวส่วนมากนี่ประมาณสักสองสามตัวเยอะครับหลวงปู่ครับ
ว่าไง
<laughs>
เสือเนี่ยถึงว่ามันจะเดือดไงก็มีเสน่ห์
ครับ
เรียกมา มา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 
ตัวผู้
ยังไงเสือ
มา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 
เรนโบว์จะชวนกันมาให้เนี่ยตลอด
ว่าไง
นี่ตัวนี้ดูคึกหลวงปู่
อุ้ยขาว
เจอเจออุ้ยอุ้ยน่ารักเชียวอ่ะ
อันนี้เป็นเสือ เสือสโนว์ครับผมเสือสโน
โอ้ ขนสวยเลยอ่ะ
เสือสโนว์นี่สวยครับมาจากแคนาดาครับผมครับผมชอบ
สวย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 งามจริงๆ แพงไหมคะตัวเนี้ย
ตัวนี้เหรอครับ ถ้าบัญชีนะผม
<laughs> โอ้เมื่อวานโดนนี่เมื่อวานโดน <laughs> เมื่อวานโดน
ตัวเนี้ยแพง
ใช่ครับ
ค่ะแพงที่สุดในโลก
เหรอ โอ้
แล้วมีอยู่ประมาณห้าสิบตัว ค่ะมันเป็นสายพันธุ์ที่ผิดปกติค่ะ
อืม อืมยีนผิดปกติ
ไม่มีลา ไม่มี
อ่า
สีสีเขาจะไม่ชัดนะคะสี
<laughs>
ช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะขนฟูกว่านี้นะครับ มาตอนแรกๆจะขนฟูกว่านี้
โอ้แล้วมันเป็นแผลอะสงสัยจะโดนไอ้นี่ โดนขวดอ่า แผล
เราใส่ครับผม
จิ้มนิ้วไปขาดเลยนะ
ลองดูพุทธลองดู
เออ เดี๋ยวมันชอบฉี่อะเหรอ
วันนี้จะโซนครับ น้องเรนโบว์จะโซนนี้
ดีใจดีใจ คึกคึก
อันนี้พันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่ตัวไม่สูง เท่าเท่าที่ เมื่อวานนี้เนาะ ที่คน พันธุ์ใหญ่เนาะ
อันนั้นไซบีเรียนเหมือนกัน
ไซบีเรียน
อุ้ยแมวระวังมันฉี่นะ ฉี่
ยกยกแล้ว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 
แมวเอาจริงๆ
ยกแล้ว
ปิดปิดเลยอะโชว์โชว์ฟีโรโมน
ตัวนี้มันเป็นสัตว์ด้วย เป็นสัตว์
อ๋อเฮ้ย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 
มีแมวตัวผู้เนี่ย
อันนี้ไม่มีเจ้าค่ะเราเดินไปตรงนี้ค่ะ หลวงปู่เดินมา
แข็งแรงแข็งแรง วินอะไรนะอะไรนะ
แต่เรา
จับไว้จับไว้หุบหุบหุบได้หุบได้
ยกไว้นะ
ขี้เสือป่ะเนี่ย
เอาเอาน้องเรนโบว์
เรนโบว์เรนโบว์
ทักทายที่เสียง
เรนโบว์เรนโบว์ฟูฟูฟู
นี่จะเป็นนั่นแหละครับ golden tabby ตัวที่สวยงามนะครับของที่นี่จะเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตนะครับ
golden golden
พี่น้องกับตัวนั้นนะครับ สีทองเมื่อกี้แต่ตัวนี้จะในตัวนี้จะสวยที่สุดเลย
สวยจริง
อันนี้มาจากแอฟริกาครับ
แอฟริกา ปู่ไม่ต้องไปถึงแอฟริกาแล้ว
ครับผม ชื่อน้องปัตตภี
ปัตตภี
ส่วนเสือขาวนั่นชื่อน้องเงินล้านนะครับนั่นมาจากแคนาดานะครับนั้นอายุเก้าปีแล้วครับส่วนปัตตภีนี่อายุสี่
หนวดเสือเนี่ยมาแล้ว เสือขาว กุบากุบา
เสือนะครับ
สาธุสาธุ หนวดเสือขาว แปะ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 
นี่คือเสือ
อืม สวยเชียว หนวดเสือเท่าไหร่ดี ลูกศิษย์ในเฟซอืม
นั่นเสือสีทอง เห็นไหมคะเสือสีทอง
นี่จะเป็นน้องของตัวที่สวยๆที่ตัวเมียแต่ตัวผู้จะสวยกว่าตัวสีทองที่ผมว่า ครับ
ว่าไงชื่ออะไร
ชื่อน้องวาลีครับ
วาลี
วาลีนี่อายุสี่ปีกว่า
วารีวารี
มันจะดุนิดนึงครับพวกคนไม่ได้มาใส่อะไร เพราะว่าถ้ามันกินมันชินกับกลิ่นคน เพราะว่ามันชินกับกลิ่นคนตั้งแต่เด็ก แต่ถ้าตอนนี้ครับเมื่อกี้เห็นไหมมันจะวิ่งชนไปชนมาเนี่ย
อ๋อคราวที่แล้วเราอยู่ละดูรอบนอก
เป็นเสือไซบีเรียนสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดที่แม่แตงนะครับหลวงปู่ครับลองฝั่งนี้ก็ได้ครับหลวงปู่
ปูระวัง
นี่ทำทำมาเอาไม้ไผ่ผูกนี่ทำกรงสิ
อันนี้เสือไซบีเรียนที่หลวงปู่ดูแม่แตงเมื่อวานนะครับ
มองมองมอง
ส่วนด้านหลังนี่เป็นกอเป็นแม่พันธุ์ที่ผมเพาะ
เป็นอังกอร์เปล่าเนี่ย
จ้องเด็กจ้องเด็กนึกว่า นึกว่าอาหาร นึกว่าเหยื่อ นึกว่าเหยื่อ
เป็นอาหาร
โอ้นี่ตัวใหญ่อะ
นิมนต์เดินดูตรงนี้ดีกว่าครับก็ได้ทางมันเรียบหน่อย
อันนี้จะเป็นเสือไซบีเรียน
ตัวเบลเลอร์
อันนี้อายุ
ปูไปดูด้านนะ
สองตัวนี้ขนาดนะ
ปูระวัง
ต้องเปิดออกมาแล้วโค
ไม่เปิดประตูตรงนู้นไอ้ออกด้านนู้นไม่ได้เปิดเสือ
พดมาถ่ายนี่มาถ่ายหน้าเขาหน่อย
ถ่ายหน้าเขาหน่อยอะ
เพราะว่ามันรู้เรามาเยอะๆเนี่ยเขาจะรู้
เขาได้ยินเสียงครับตอนนี้
อืม
อันนี้ก็จะเป็นพี่น้องกัน
เสียงอู้เลยอะ
เอามือค้ำนี่เลยเลยนั่งแม่สาวบอกไปนะภาษาอาพี่สาวไปนะ
บาจ้องตาแล้ว ประสานสายตา
ตาเขาไม่แข็งมันเป็นมันเป็นเสือบ้าน
อืม
แต่ถ้าเสือป่าตามันแข็ง
อืม
มันคงคุ้นแล้วล่ะ
อืมมันเชื่องละ
กับกลิ่นคน
อืมเขามาเรื่อยนะ
มีคนมาเล่น
อืม
เมื่อวานมาก็ทำกับข้าวข้าว
เหมือนแมวเลยเนี่ย
มาละ
มีเมื่อกี้น้องๆของอาบน้ำให้ครับอาบน้ำเพิ่งอาบน้ำเสร็จครับ
อืม
เล่นน้ำครับเล่นน้ำ
อาบน้ำต้องไปข้างใน
ครับ
พี่จะอาบน้ำลงไปข้างในด้วย
เราอยู่ด้านนอกฉีดครับตัวนี้ครับ ด้านในนี่เป็นเสือเป็นเสือเล็กที่เราเข้าได้ครับ เราจะอาบน้ำฉีด เล่นน้ำ
ก็เหมือนแมวอะนะ
<laughs>
นอนโชว์เลยนอนโชว์เลย
ตัวนี้ใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
ตัวผู้ พ่อพันธุ์ ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ใหญ่มากเลย
ไม่ร้องมั่งอ่ะที่แม่แตงเนี่ย เสียงเนี่ยหู
เอา
วานเอาแบบตกใจกันเลยค่ะ <laughs> ที่นี่ไม่ร้องเลยอ่ะทำไงมันจะร้องอ่ะ
มันจะจะร้องตอนคืน
อ๋อร้องตอนกลางคืน
ช่วงเขาผสมพันธุ์
อืม
เขาเรียก
อืมอืมอืม <laughs> ไม่เสียงงั้นเหรอแป้น
เรียกแมงแมว ไปแล้ว เกม เกมนี่ลูก
เขาตั้งชื่อเขาเรียกเขาเข้ามานะ
ใช่ค่ะ เขาจะรู้ไง คุณบ่อยๆบ่อยๆ <laughs> โดนโดนเสือฉี่แล้ว <laughs> หรือเปล่ากูวะ
น้ำที่กรง
น้ำกง นึกว่ามันเจิมซะแล้ว
ฉี่นะ ไปที่เขากำลังคนไก่จะแพ้ไม่แพ้ ไปไก่แพ้เลย
ถ้าเป็นเสือพวกนั้น
พวกนี้นะถ้าเอาเอาน้ำเยี่ยวมันไปสักขวด
ไม่มีใครกล้าลอง
ลองไหมคะ
ลอง ลองเยี่ยวเสือ
นี่ถ้าถ้าสมมติเรา
แล้วขายฉี่เสือตามบ่อนไก่ด้วย
ตอนนี้มันอยู่กับแม่มันนะครับ ถ้าสมมติประมาณสักเดือนหนึ่งถ้าแม่แม่เขาไม่มีน้ำนมแล้วผมจะมาแยกเลี้ยงตรงนี้ครับมีเจ้าหน้าที่มาแยกเลี้ยงเราเตรียมเตรียมอุปกรณ์หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้อบนมผ้าองผ้าอ้อมขวดนมขวดนมครับ
ดูแลอย่างดี
มีเจ้าหน้าที่คอยเลี้ยงโดยเฉพาะเลยครับ
นี่เหรอเจ็ดต้น
คลินิกปิด หมอฟ้าไม่อยู่
อันนี้อะไร
ตัวเดิมตัวเดิม
กลับมาแล้วกลับมาเดิมนี่อยู่ครับ
ชิต้าชิต้า น้องยุทธกับน้องวิทย์
ฮะพี่ยุทธเหรอ
ไปดูพี่ยุทธ
ประยุทธ์ประวิตร
หรือน้องยุทธกับน้องวิทย์
จริงอ่ะ
อย่าอย่าเลือกอย่าไม่ไม่อย่าเรียกเต็ม อย่าเรียกเต็ม
มันไลฟ์สดอยู่
อย่าเรียกเต็ม
พี่ยุทธกับพี่วิทย์
มารอแล้วนี่จะชอบคาบยางรถยนต์เล่นครับ ไปมาลูกค้าชอบครับ
อ้าวน้องอินมาดักรออีกแล้วน้องอิน <laughs> น้องอินมาเร็วมาเร็วตามมาน้องอินรถเข็นน่ารักมากเลย <laughs> น้องอินน้องอิน
ในรถนะคะมัน
น้องอินค่ะ ขวบกับอีกกี่เดือนคะ
ขวบสิบเอ่อขวบกับสองเดือน
ขวบกับสองเดือนแล้วค่ะน้องอิน
ขวบสองเดือน
อายุสามปีครับมองมาก็คือพฤติกรรมการสงสัยของเขา
จ้องจ้องจ้องค่ะ
เสือ เสือสู้
เสือหมอบเสือหมอบดูอะหมอบ
เข้าไปหาเขาได้ครับ
อันนี้คือเลี้ยงมาตั้งแต่ขนาดนี้
ครับเกิดที่นี่เราเลี้ยงมาตั้งแต่แรกเกิดแล้วครับ
ครูบาจะไปชมไหมครับ
เดี๋ยวจะเปิดกรงให้
น่ารักขนาด
ส่วนฝั่ง
จ้องตาค่ะ
ให้พูดเข้าไปคนเดียว
จ้องตา อิ่มพอดีเลยค่ะหลวงปู่
อายุปีกับ
ตอนนี้กำลังมันเลย มันทุเรียน
ครับเล่นน้ำชอบเล่นน้ำครับชอบเล่น ชอบโดดน้ำโดดน้ำเก่ง เจ้าหน้าที่เรามีอาสาสมัครเข้ามาทุกวัน เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครมาได้ กับพนักงานแผนกด้านที่พนักงาน ชีต้าอยู่ตรงนี้แต่ว่าเราขี่รถ ชีต้านี้อายุหนึ่งปีกับสองเดือนนะครับ ขี้อ้อนส่วนมากมันเป็นนิสัยเหมือนแมวนะครับ เป็นแมวมากกว่า ครับ อันนี้กรงนี้จะเป็นกรงบิ๊กที่คนก็ชอบเข้าไปถ่ายรูปก่อนนะครับตรงนี้ อันนี้ชื่อน้องโอลิเวอร์นะครับโอลิเวอร์นี่เป็นตรงนี้ก็คือพฤติกรรมของเขาพฤติกรรมการปลูกสัตว์ คุณพจน์เข้ากรงไหมครับหรือ
ไม่เอา
เข้าทางไหน
อ๋ออันนี้จะไปดูด้านนอกอะครับจะเข้า
ให้เข้าไปดูชีต้าเลยนะ
ชิต้าหลวงปู่ดูแล้วครูบายังไม่ดูไปครูบาไป <laughs> ชิต้า
ดู
อ้าวยังแล้วยังก็ไป
ถอยหลังนิดนึงครับ
ชิต้าชิต้า ปีหนานปีหนานเจ้าอยู่ที่คุ้มเสือแม่ริมเจ้า น่ารักเชียวดูเปิ้ลเปิ้ลกำลังล่อเสืออยู่ค่ะตอนนี้ <laughs> เปิ้ลกำลังประสานสายตากับเสือค่ะกูจะอยู่หรือมึงจะไป
ก็มาดิครับ
อาดิคะไม่กลัวเลย ไม่กลัวเลย ไม่กลัวเลยโอ้หลวงปู่จะเข้า จะเข้าดูซีต้าแล้วค่ะเข้ากรงแล้วเข้ากรงแล้ว ตัวเดิมอ่ะ น้องชีต้า
ปูตรง